สวยค่ะ อยู่บ้านก็ต้องสวย ไม่ว่าอยู่ไหนก็สวย นอนก็สวย ตื่นมาก็ต้องสวยค่ะ อย่างน้อยส่องกระจกก็อ๋อ ผีไม่หลอก คิ้วมี แต่ อยากมีมากกว่านี้ ห่างตานิด ลิปสติก ไม่ต้องทาดีกว่า เดี๋ยวไปไหนก็ต้องปิดแมสอยู่ดี วันนี้จะออกไปซื้อของ ชุดอยู่บ้าน